หมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอรักษาให้เอง ไม่ต้องห่วงนะ เรียบร้อย เมื่อโลกใบนี้มีผู้ป่วยติดโรคเอ๋อมากเกินไป มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องกำเนิดหมอคนใหม่ที่จะมารักษาโรคนี้ สวัสดีครับผมหมอแบล็ก หมอคนใหม่ที่จะมาปราบปรามเราคนติดโรคเอ๋อ
No, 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 no.
กูทนดูหน้าตัวเองไม่ได้ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับสำหรับคลิปนี้เรามาในลุคใหม่ครับผมนะฮะลุคหมอแบล็คครับถึงแม้ว่าจะชื่อว่าหมอแบล็กนะฮะแต่ว่าหน้าเนี่ยก็ไม่เหมือนแบล็กนะจริงๆแล้วเนี่ยกะว่าจะไปหาหน้ากากที่เป็นหมาดำนะฮะแต่ว่ามันไม่สวยเลยฮะผมก็เลยเลือกเป็นหน้ากากหมาตัวนี้แทนนะฮะหมอจะรักษาโรคเอ๋อเองหมาเร็วเนี่ยหน้ายาวชิบหายเลยเอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาตามหาเหล่าผู้ป่วยติดโรคเอ๋อกันครับดูซิว่าเราจะเจอหรือเปล่านะฮะโรคหนึ่งเนี่ยคนติดเชื้อเอ๋อเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าโรคหนึ่งนะฮะมีคนติดโรคเอ๋อหรือเปล่าโอเคไปดูกันเลย Easy เฮ้ยมีเด็กเอ๋อ easy แล้วเว้ย เอาว่ะกูเจอ easy แล้วหนึ่ง เอ้ย ต้องไปรักษาแล้วฮะข้างหน้านี่เลยนะฮะ easy ค่าหัวอะไรค่าหัว 2.9 ล้านเอาว่ะน่าจะสู้ยากอยู่นะฮะ หมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอรักษาให้เอง ไม่ต้องห่วงนะ เรียบร้อยหมอรักษาให้แล้วนะครับหวังว่าจะหายนะฮะหายไหมต้องดูก่อนนะว่าเขาหายไหมนะฮะ คนป่วยครับหายไหมครับ อ้าว คนป่วย คนป่วย <laughs> คนป่วยไปแล้วหมอขอโทษหมอยังเป็นมือใหม่อยู่หมอไม่สามารถรักษาเขาได้ ไหนมาดูก่อลิงซิว่าก่อลิงจะมีคนติดเชื้อหรือเปล่าที่เชื้อนี่มันแรงนะเนี่ยแรงกว่าโควิดอีกนะฮะ คนติดเชื้อเต็มไปหมดเลย นั่นอะไรนะ นั่นก็ทำอะไรกันนะ นายคือผู้ติดเชื้อหรือเปล่า สวัสดีนายคือผู้ติดเชื้อไหม โอ้ โอ้โอ้ โอ้หมอโดนรังแก หมอโดนรังแก โอ้ เดี๋ยวหมอขอเวลานอกก่อนแล้วกันนะ หมอขอเวลานอกก่อนนะ เดี๋ยวหมอจะจัดให้รู้ซึ้ง ถึงอำนาจของหมอ มา ติดเชื้อใช่ไหม ติดเชื้อเหรอ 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 หมอไม่ทนแล้ว รักษาหายไหม เรารักษาเขาได้ไหม หายหรือเปล่า อะไรมึงจะมาอ้างว่ากูเผ่า V4 ล่ะกูกดตอนมึงตายนะเว้ยหมอขอโทษโรคโรคนี้มันรุนแรงเกินไป สู้ไม่ได้อ้างเผ่า V4 เฮ้อ เอามีการไปหลบแล้วเปิด PVP ไว้ อะไรหนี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  หนีเอาหนี ฮ่าฮ่าฮ่าโรคมารักษาโรคก่อนมารักษาก่อน <laughs> มารักษาโรคก่อนแล้ว มารักษาก่อนจะหนีไปไหนเนี่ยรักษาก่อน <laughs> ตรงนี้น่าจะไม่ใช่เด็กครับน่าจะเป็นเวลตันนะฮะมาช่วยเวลต่ำนะฮะเวลนะฮะ คนดีนะคนดีนะเวลตันใช้ผลความมืดนะฮะนี่มันไก่ตันร้านไหนครับเนี่ยน่าจะเป็นคนดีครับ น่าจะไม่ใช่เด็กนะฮะหวัดดีหวัดดีเราหมอแบ็คนะแถวนี้มีคนป่วยไหมครับ ไม่น่าจะมีอ่ะไม่น่าจะมีน่าจะมีแต่คนดีๆนะฮะแถวนี้มีแต่คนดีๆมีครับอยู่ไหนครับผมอุตส่าห์คิดว่าคุณจะไม่ใช่คนป่วยโถต้องรักษาแบบนี้ต้องรักษา เฮ้ยรักษารักษา หมอ ต้องรักษาหมอต้องรักษาไอ้เดี๋ยวลืมเปิดท้ายขี้ รักษาแล้วแม่งยืนที่กูตีด้วยนะ โอเค หายป่วย นี่หมอจะเองแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เป็นคุณหมอนี่มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองหมอรักษาให้แล้วนะเห็นไหมเขาพิมพ์ขอบคุณนะฮะแสดงว่าคนคนนี้เนี่ยเขาโดนเรารักษาและหายดีแล้วนะฮะ เขาขอบคุณเราไง นายเปล่านาย ปะ เปิด PVP ด้วยเปิด PVP ด้วยเดี๋ยว เฮ้ยไม่คุยกันเลย มาเดี๋ยวหมอจะรักษาให้เอง เดี๋ยวหมอรักษาให้หมอไม่คิดตังค์นะ หมอไม่คิดตังค์เลยสักบาท หมอรักษาให้แล้วนะหายป่วยหรือยังนี่นายหายป่วยยังนายเรียบร้อยน่าจะยังไม่หายครับน่าจะยังไม่หาย <laughs> หมอรักษาเด็กไม่หายอีกแล้วอะเด็กหนีไปโลกสองเลยอะ เฮ้ นี่มันเด็กเอ๋อเวลสูงตีเวลต่ำนี่หว่า เฮ้ย เด็กเอ๋อเวลสูงตีเวลต่ำนี่ เดี๋ยวหมอจัดการเอง นี่จับได้สักที โอ้ กดอะไรก็กดยากชิบหายเลยเว้ย ตายสักที แม่งห้องปิงชิบหายโอ้ผมเปลี่ยนไปเป็นหมัดไม่ได้อะกดไม่ติดเลยทุกคนสู้ยากเลยฮะ มาไหนมาดูห้องนี้สิโอ้โหห้องนี้กำลังนัวกันอยู่เลยฮะกำลังนัวเลยศึกระหว่างเวลตันกับเวลตันนะผลน้ำแข็งกับผลโมจิสู้กันครับแต่ดูแล้วเนี่ยผลโมจิน่าจะเป็นต่ออยู่นะฮะ ทำไมไม่รีบจบวะมันควรจะจบได้ตั้งนานแล้วนะ ต้องให้หมอรักษาไหมเนี่ย ต้องให้หมอรักษาไหม อ้าวไม่จบวะ มันควรจบแล้วนะ แล้วจบไหมแล้วโดนกูด้วย เอ้า ไม่ยอมจบสักทีวะเฮ้ย
Oh no!
โอเคแตกไปหนึ่งครับ มี easy ไหม GG ผมเจอแล้ว GG เหรอเด็กเอ๋อเหรอ หมอรักษาให้แล้วนะหมอรักษาให้แล้วแม่โรค GG โรค easy นี่มันเยอะจริงๆหมอรักษาให้แล้วนะเดี๋ยวก็หาย <laughs> โอเคโอเคด้วยนะ <laughs> โอเคด้วย พอดีผมเป็นโรค GG เมื่อกี้อ๋อรักษาให้แล้วเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายครับ นะ จำไว้ผมชื่อหมอแบล็กหมอแบล็กนะโอเคนะหมอแบล็กถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หมาดำก็เถอะนะฮะ โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเมื่อหมอได้มาสัมผัสเหล่าผู้ป่วยอย่างแท้จริงแล้วหมอต้องยอมรับว่าผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคเอ๋อนั้นมันเยอะจริงๆแต่หมอสัญญาว่าหมอจะปราบปรามต่อไปและหวังว่าผู้ป่วยเหล่านี้จะหายในเร็ววันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอต่อไปด้วยนะครับโอเคงั้นก็สวัสดีครับ
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.